และตรงไปนู้นนะ
ระวังนะข้างหน้า
จะหักอะไรแรงเนี่ยพวงมาลัยอ่ะ
เออเกินไป
คืนนั่งละล้อคืนนั่งอย่างงอตรงแล้ว
โอ้ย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 เบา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  โอ้ย ตายตายตาย
เดี๋ยวให้พี่ข้าไปก่อน
โอ้ย โอ้ยเบาๆโอ้ย ขวาครับ
ไอ้แต่คนตรงเลย
<laughs> รถมันแรงอ่ะบอกดิ
ขนส่งคันนี้เห็นวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ย
ไม่ก็เขานี่ไงมาเอาคนเนี่ย นำคนอ่ะที่ว่าเขาออกลาวมาอะไรนะ
ออกอะไรนะ
ออกลาวมา
ขนส่งอะนะ
พวกที่อยู่โรงไฟฟ้า
ขนส่งอะนะ
ช่วงนี้มันต้องกักตัวไหม เหมือนจะต้องกักตัวนะ ติดช่วงยุคโควิดอยู่
ขนส่งอะนะ
ใช่
เมื่อกี้รถขนส่ง
แล้วครับ เอาแล้วครับ รถแรงจะออกตัวนะครับ <laughs> รถแรงเกินครับถ้ารถไม่แรงไม่ฟรีนะครับ เอาละครับ ถอยไปอีกหน่อยก็ได้มันใกล้เกิน บอกท่านดิไม่ถอยลงไปอีกหน่อยอะ มันเชิดอยู่
ถอยไปอีกถอยไปอีก
เหนื่อยไหมคนดี <laughs> เจ็บจังใด พี่มีใครมีวอสองตัวไหม ไม่มีเหรอ ผมวอตั้งแต่โดนน้ำวันนั้นก็ไม่ดีเลย มันพูดเองกดเองของมันอะ ตรงมาเลยก็ได้ง่ายกว่า ไปหักเงี้ยมันบิดเดี๋ยวมันจะฟรี ตรงมาเลยก็ได้ ตรงมานี่เลยก็ได้ง่ายกว่า ไม่ต้องไปหักมันหรอก หักมันก็บิด มันงัดหัว
ทีนี้ถอยไปคนนี้ป่ะนี่ข้างล่าง
ถอยลงไปข้างล่างเลยก็ได้ บอกเขาดิ พี่บอกกัน
ถอยลงไปอีกถอยลงไปอีกนวดตรงนี้ปอยืน
ชิวๆนะครับ ตอนนี้เราใส่ผ้ากันฝนร้อนตับแตกแล้วนะฮะ ที่นี่เขาเฉลิมราชนะครับ ก่อนขึ้นห้วยโก๋นนะครับมอแรกจังหวัดน่านนะครับผมใครที่สอบถามมา
อย่าเพิ่งมานี่มานี่บ่
ทำไมเกียร์มันช้าจัง มันยังช้าอยู่ มันต้องขึ้นเกียร์ไวๆหน่อย พี่เร่งเบาๆเบาๆ ไม่ต้องเร่งแรง งั้นแหละเบาๆไปเรื่อยๆ เบาๆเบาๆเบาๆ ไม่ใช้ดิฟไปเลย ไม่กล้าใช้
แกไม่อยากเห็นมันจะพูดอ่ะพอบิดปุ๊บมันขาด
อ๋อ พี่ยังขึ้นเกียร์ช้าอยู่มันต้องขึ้นเกียร์ไวๆหน่อย ถึงจะไปดีกว่า เหนื่อยไม่เหนื่อยอ่ะ <laughs> ร้อน
ดันเลยไหม
ตามใจพี่ดิ เอาพี่ว่า ถ้าพี่จะถอยก็แล้วแต่พี่จะดันหน้าก็ได้ ใช้หน่อยเดียวไม่น่ามีปัญหามั้ง ไม่ต้องกดเยอะล้อ งั้นมันจะงัด ยังไม่เข้า พี่จะดันล็อกใช่ไหม ไม่กล้าเหรอ ถอยไปก็ได้ ขึ้นเกียร์2เกียร์3อะไรก็ได้ ไม่เป็นไร อ่ะตามหัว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 ตามครับ หันหางออก ตามไปตามไป พี่ตามตามตาม อีกอีก ตามไปอีก ขึ้น โอเค ไปละ ขึ้น4 ทีแล้วนะครับ พี่ออกไปนู่นเลยก็ได้พี่จะได้เข้าเกียร์ได้ พี่จะได้ปลดเกียร์ได้ไง โอ้ทำไมมันขัดขนาดนั้นยัง เอ็กเอ็ก ตามไปตามไป เลอะเทอะ <laughs> เลอะเทอะเลย
โอ้ยปูนมันแตกนี่เองมันขึ้นไม่ได้นะ
เออ พี่ เออ
ที่สองเลยนะ
อ่า สองไปเลย ลายเมื่อกี้แหละชิดอีกหน่อยก็ได้ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เดี๋ยว